สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่นะครับผมก็วันนี้ครับเราจะไปเจาะลึกทุกประเด็นจากผลประกอบการไตรมาส 2 ของ Netflix นะครับที่ไม่ใช่แค่ทำกำไรเกินคาด แต่ยังประกาศปรับเพิ่มเป้ารายได้ทั้งปี และพร้อมเผยนะครับแผนยึดหัวหาดโฆษณาทั้งโลกนะครับผมแล้วก็ขยายคอนเทนต์ถ่ายทอดสดแบบเต็มพิกัดด้วยนะครับสำหรับ 3 ข้อหลักๆนะครับสำหรับไตรมาสนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับเทคนิคกราฟเทคนิคนะครับปัจจุบันก็ร่วงลงมา 5% นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ก่อนที่จะไปดูอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกผลประกอบการหรือว่าไตรมาสกันก่อนดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะครับดูตัวเลขกันนะครับเราจะมาอัปเดตหรือว่าปูพื้นฐานให้ นักลงทุนมือใหม่นะครับย้ำว่ามือใหม่เข้าใจก่อนนะครับว่า Netflix คืออะไรในวันนี้กันแน่นะครับ Netflix ครับเริ่มต้นจากการให้บริการเช่า DVD ทางไปรษณีย์ในสหรัฐอเมริกานะครับก่อนที่จะมาพลิกโฉมเป็นผู้นำการสตรีมมิ่งระดับโลกนะครับปัจจุบันครับ Netflix ให้บริการมากกว่า 190 ประเทศ มีรายได้หลักมาจากดังนี้ครับค่าสมาชิกแบบไม่มีโฆษณา แล้วก็ล่าสุดก็คือรายได้จากโฆษณาที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับไม่ใช่เพียงแค่ซีรีส์และภาพยนตร์ที่ผลิตเองนะครับแต่ก็ยังบุกรุกนะครับรายการสดหรือว่า live content และก็เตรียมกำลังพัฒนาเกมอีกด้วยนะครับสำหรับ Netflix นั่นเองนี่คือปูพื้นฐานคร่าวๆให้นักลงทุนมือใหม่เข้าใจว่า Netflix คืออะไรครับ ส่วนตัวเลขผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ครับทำสถิติกำไรใหม่ครับผมในไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 Netflix ครับประกาศตัวเลขที่แรงเกินคาดในหลายๆด้านเลยนะครับกำไรต่อหุ้นตามหลักการบัญชีนะครับหรือว่า GAAP EPS นะอยู่ที่ 7.19 ดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้ 0.12 ดอลลาร์ รายได้รวมครับอยู่ที่ 11.08 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ 16% จากปีก่อนและก็สูงกว่าคาดการณ์เหมือนเดิมนะครับ กำไรจากการดำเนินงานนะครับผมก็พุ่งขึ้นเป็น 3.78 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจาก 2.6 พันล้านในปีก่อน อัตรากำไรจากการดำเนินงานนะครับก็จะอยู่ที่ 34.1% สูงกว่าไตรมาสก่อนอยู่ที่ 31.7% นะครับขออภัยด้วยจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วทำได้ 27.2% นะครับ กำไรสุทธิครับเพิ่มขึ้นนะครับสูงถึง 46% อยู่ที่ 3.13 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับพูดง่ายก็คือทั้งยอดขายกำไรและอัตรากำไรเนี่ยวิ่งฉลุยทุกบรรทัดเลยนะครับ รายได้จากการโฆษณานะครับพลังใหม่ที่กำลังเติบโตนะครับจุดที่นักลงทุนจับตามากที่สุดในไตรมาสนี้ก็คือระบบโฆษณานะครับ Netflix ครับรายงานว่า ระบบโฆษณาแบบใหม่นะครับ ชื่อว่า Netflix Ads Suite นะครับ ก็ได้เปิดตัวใช้งานให้ควบคุม ทุกประเทศทั่วโลกนะครับ ข้อตกลงล่วงหน้านะครับกับเอเจนซี่ในสหรัฐนะครับ ปิดดีลเกือบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ รายได้จากโฆษณาในปี 2025 จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากปีก่อนนะครับ นักโฆษณารายใหญ่ครับสนใจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญคือ Netflix กำลังสร้างเทคโนโลยีโฆษณาของตัวเอง เพื่อไม่ต้องพึ่งพาบริษัทอื่นอย่าง Microsoft อีกต่อไป โอ้โห Netflix นะครับ รายการสดหรือว่า live content นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดานะครับ ในไตรมาสที่ 3 และ 4 ของปีนี้ครับ Netflix เตรียมปล่อยรายการถ่ายทอดสดมากมายนะครับ การแข่งขันชกมวยระดับโลก 2 รายการ เกมNFL นะครับในวันคริสต์มาส แล้วก็เนื้อหาที่จะขยายสู่ตลาดใหม่ๆ เช่นฝรั่งเศสผ่านความร่วมมือกับ TF1 นะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะการถ่ายทอดสดคือสนามแข่งของ YouTube Apple TV Disney แล้วก็ Amazon Prime นะครับที่ Netflix เพิ่งจะเข้ากระโดดเข้ามานั่นเองนะครับ การเปลี่ยนกลยุทธศาสตร์ครับไม่มีรายงานสมาชิกแต่เน้นเงินสดนะครับ หลังจากเลิกเปิดเผยตัวเลขสมาชิกที่เพิ่มขึ้นตามรายไตรมาสนะครับนักลงทุนก็จึงเริ่มกลับมาจับตา Free Cash Flow นะครับ แล้วก็อัตรากำไรรักษาสมาชิกแทนนะครับ กระแสเงินสดนะครับจากการดำเนินงานในไตรมาสนี้ครับอยู่ที่ 2.42 พันล้านดอลลาร์ กระแสเงินสดอิสระ Free Cash Flow ครับอยู่ที่ 2.27 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดการกระแสเงินสดทั้งปีถูกปรับขึ้นนะครับเป็น 8 ถึง 8.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ฝ่ายบริหารก็ยังย้ำว่าจะใช้เงินสดส่วนเกินในการซื้อหุ้นคืนให้ผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับ การเติบโตระดับโลกครับทุกภูมิภาคเติบโตแบบตัวเลข 2 หลักนะครับแม้ว่า Netflix ครับจะไม่รายงานจำนวนสมาชิกอีกต่อไป แต่บริษัทเปิดเผยว่ารายได้ทุกภูมิภาคครับทั่วโลกเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักเมื่อคำนวณแบบไม่รวมอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ภูมิภาคสหรัฐและแคนาดาครับเติบโตจาก 9% ในไตรมาสที่ 1 ขึ้นมาเป็น 15% นะครับจากไตรมาสนี้โอ้โหหลังจากที่มีการปรับราคาค่าสมาชิกรายเดือน การรับชมในครึ่งปีแรกสูงถึง 95.2 พันล้านชั่วโมงนะครับเพิ่มขึ้น 1% จากปีก่อน โดยไม่มีรายงานใดครับรายงานหนึ่งที่ครองการดูแบบเบ็ดเสร็จนะครับฝ่ายบริหารระบุว่าการมีส่วนร่วมของผู้ชมกระจายตัวอย่างดี ไม่ได้พึ่งพาซีรีส์ดังเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปนั่นเองนะครับมุมมองเชิงกลยุทธ์จากฝ่ายบริหารกันบ้างครับคุณปีเตอร์ครับกล่าวว่าอัตราการรักษาสมาชิกเนี่ยยังคงอยู่ในระดับผู้นำของอุตสาหกรรมและไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงลบจากโครงสร้างแผนนะครับและก็หรือผลกระทบจากการปรับราคาขึ้นนั่นเองนะครับ ทางด้านคุณซาราดอสนะครับเสริมว่า สิ่งที่เรากำลังสร้างไม่ใช่แค่รายการดังรายการเดียว แต่คือจังหวะต่อเนื่องของภาพยนตร์ ซีรีส์และอีกไม่นานครับเกมที่สมาชิกของเราหลงรัก และเราคาดหวังจากเราจะมาแล้วนะครับ แล้วก็เติมด้วยสักคุณสเปเซอร์นะครับก็กล่าวเสริมอีกสักนิดนึงว่าการเติบโตของรายได้ในไตรมาสนี้นะครับ เกิดจากจำนวนสมาชิกและรายได้โฆษณาที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ค่าใช้จ่ายคงที่ทำให้กำไรเติบโตตามนั่นเองนะครับ ทางฝั่งคำถามจากนักวิเคราะห์ครับ จุดแข็งและจุดอ่อนมาเจาะลึกกันบ้างครับ นักวิเคราะห์จากธนาคารชั้นนำหลายแห่งตั้งคำถามที่น่าสนใจนะครับ เช่นทำไมอัตรากำไรทั้งปีถึงต่ำกว่าไตรมาสที่ 3 แม้ไตรมาส 2 จะดีมากๆนะครับ ฝ่ายบริหารก็อธิบายว่า เป็นเรื่องของจังหวะราคานะครับหรือว่า timing นั่นเองนะครับ โดยไตรมาสที่ 3 และ 4 จะมีค่าใช้จ่ายด้านคอนเทนต์และการตลาดที่สูงมาก เพื่อผลักดันเนื้อหาชุดใหญ่นั่นเองนะครับ รายได้โฆษณาที่เพิ่มขึ้นครับมาจากอะไรเป็นหลักนะครับ ก็มาจากทั้งจำนวนผู้ลงโฆษณาที่เพิ่มขึ้น และประสิทธิภาพของระบบเทคโนโลยีโฆษณาใหม่ที่พัฒนาเองนะครับ ความร่วมมือกับ TF1 ในฝรั่งเศสหมายถึงอะไร เป็นการบุกตลาดท้องถิ่นนะครับ ด้วยเนื้อหาที่เจาะกลุ่มฝรั่งเศสโดยเฉพาะ และขยายระบบโฆษณาท้องถิ่นควบคู่ไปด้วยนะครับ การมีส่วนร่วมต่อครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีส่วนร่วมหรือไม่นะครับ ปีเตอร์เขาก็ตอบว่า ยังคงค่อนข้างที่คงที่นะฮะตลอด 2.5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งหมายถึงความมั่นคงนะครับ แต่ก็ยังต้องทำให้ดีขึ้นในอีกอนาคตนั่นเองนะครับ ความเสี่ยงและคู่แข่งที่ต้องจับตานะครับ แม้ภาพรวมจะดี Netflix จะมีความเสี่ยงก็นักลงทุนต้องรู้นะครับว่าค่าใช้จ่ายด้านคอนเทนต์และการตลาดจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในไตรมาสถัดไปหรือไตรมาสที่ 3 และ 4 นะครับ การแข่งขันด้านเวลาของผู้ชมครับ รุนแรงมากโดยมี YouTube Disney นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งแพลตฟอร์มฟรีอย่าง Tubi นะครับ พวกนี้ก็มาแย่งเวลานะครับ การแชร์บัญชีแบบเสียเงินนะครับ ดูเหมือนจะเป็นจุดอิ่มตัวแล้วนะครับเทคโนโลยีแล้วก็สร้าง เทคโนโลยีสร้างภาพอัตโนมัตินะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการผลิตเนื้อหาในอนาคต ซึ่ง Netflix ครับยังคงจะติดตามอย่างใกล้ชิดครับสำหรับข้อนี้นั่นเองนะครับ สุดยอดนะครับ Netflix ถ้าเราวิเคราะห์อัปเดตกันแบบนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับไตรมาส Netflix ครับสรุปกันสักนิดนึงครับจากข้อมูลที่เปิดเผยในการประชุมข้อมูล ประชุมผู้ถือหุ้นครั้งนี้ครับเราได้เห็นที่ชัดเจนว่า Netflix ครับไม่ใช่แค่ ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งอีกต่อไป แต่กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของความเป็นผู้นำด้านโฆษณาและเทคโนโลยีความบันเทิงระดับโลกนะครับ ฝั่งฝ่ายบริหารก็ยังแสดงความมั่นใจเต็มร้อยด้วยการปรับเพิ่มทั้ง คาดการรายได้รวมทั้งปีจากเดิมนะครับ 43.5 ถึง 44.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นเป็น 44.8 ถึง 45.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ปรับเพิ่มไปอีกคืออัตรากำไรจากการดำเนินงานแบบรายงานครับจาก 29% เป็น 30% เบื้องหลังความมั่นใจครั้งนี้ครับคือปัจจัย 3 ปัจจัยหลักๆครับ 1 ครับการเติบโตของสมาชิกที่เร่งตัวขึ้นในช่วงท้ายไตรมาส 2. การเติบโตของรายได้โฆษณาที่กำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในปีนี้ 3. การเปิดตัวระบบโฆษณาแบบเต็มรูปแบบทั่วโลกที่เริ่มเก็บผลผลิตแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับบริษัทยังบริหารต้นทุนอย่างมีวินัย โดยควบคุมค่าใช้จ่ายการดำเนินงานไว้ในระดับเดิม แม้จะมีการลงทุนหนักในด้านเนื้อหาและการผลิตตลาดในช่วงครึ่งปีหลังนะครับฝั่งนักวิเคราะห์ก็มีความคิดเห็นนะฮะที่เป็นกลางถึงบวกเล็กน้อย โดยแม้จะมีข้อกังวลเรื่องความยั่งยืนของอัตรากำไรในระยะยาว แต่ก็ยอมรับว่าฝ่ายบริหารตอบคำถามอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา เนื้อหาชุดใหม่ในครึ่งหลังครับของปีดูมีพลังมาก ทั้งรายการดังที่กำลังจะมา และรายการทอดสดที่กำลังขยายตัวแบบจริงจัง ความร่วมมือระดับโลกเช่น TF1 ในฝรั่งเศสที่กำลังจะเปิดตัวประตูใหม่ในหลายๆตลาดนะครับ ทั้งหมดนี้ครับชี้ว่า Netflix ครับไม่ได้แค่ โตในแนวกว้างนะครับ แต่กำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ในเชิง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีโฆษณา คอนเทนต์ไลฟ์สดนะครับหรือพฤติกรรมสมาชิกทั่วโลก ทุกอย่างกำลังทำให้บริษัทนี้ครับพร้อมทะยานต่อ แม้จะอยู่ท่ามกลางการแข่งขันและแรงต้านจากเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะครับ อ่ะจังหวะราคากันสักนิดนึงนะครับ ก็มีการย่อลงมานะครับ เข้ามาที่กลับเข้ามาสู่กรอบ 10 day นะครับ เส้นเหลืองๆเส้นขาวนะครับ กรอบแดงคือ 10 week นะครับ ทีนี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งว่าทำไมถึงร่วง เพราะว่าอัตรากำไรนั้นมันดี ไตรมาสนี้เกินคาดทุก ทุกอย่างนะครับหนึ่งเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น อัตรากำไรในระยะยาวที่ไตรมาสที่ 3 ที่ 4 เนี่ยจะลงทุนมากขึ้นนะครับทำให้เกิดการ ความกังวลหรือความเสี่ยงในการทำกำไรนะครับ เพราะว่าจะลงทุนมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วอันที่ 2 คือบวกกับราคาที่ จาก 800 หรือ 900 เนี่ยเห็นไหมครับที่เราบายกันมาพร้อมๆกันนะครับ ขึ้นไปที่ 1,300 นะมันสูงเกินไปแล้วมีการ หลุด นะครับหลุด เขาเรียกว่าหลุดเหนือ 10 day นะครับที่มีการวิ่งเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้แล้วหลุดขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นราคาที่ overweight หรือมันสูงเกินไปมากๆนะครับ แล้วก็ นี่คือสูงเกินไปแล้วก็เทขายลงมา แม้ไตรมาสนี้จะดีครับ แต่นักวิเคราะห์ก็ยังกังวล ไตรมาสที่ 3 ที่ 4 แต่ก็ไม่ได้ผิดหวังกับไตรมาสนะครับเลยเทขายทำกำไรนั่นเองนะครับ จากต้นน้ำที่300-400 600 อะไรเงี้ยก็มีการเทขายทำกำไรกันบ้าง ปัจจุบันครับผมก็ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนั้นก็ร่วงไป 5.1% นะครับเราก็ได้ช้อนกันมาที่ราคาตรงนี้ครับจะเห็นเลยครับว่าผมวายอยู่ที่1205 1,205 นะครับรอที่ 1,200 มันไม่ถึงนะครับเราก็เข้าไปไม่จำเป็นต้องไปรอเป๊ะครับ เข้าไปบางๆนะครับ เอาละครับมาอัปเดตแนวรับกันนะครับปัจจุบันก็ 1 ตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับอีก1รอบนะครับที่ บริเวณ115นะครับ1115นะครับแล้วก็1ที่1ขอแก้ตรงนี้นะครับมันจะ บังกันทับกันโอเค บายนะครับแล้วก็แนวรับคือ 1,200 แนวรับแรกนะครับตื้นสุดเสี่ยงสุด แนวรับที่2ครับ1115หรือ1120ได้หมดเลยครับเราเล่นเป็นโซนนะครับถ้า112 1115เนี่ยจะลงมาแตะ10 week นะครับมีการอาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้นะครับ ปัจจุบันนะครับ โอเคครับโดยประมาณนะครับ เป็นกรอบนี้นะครับ1118831เนี่ยลบ700จบไปเลยไม่น่าจะถึงแล้วนะครับสำหรับ Netflix นะครับถึงเดี๋ยวเรามาตีกันใหม่นะครับไม่รู้ว่าข่าวอะไรจะลงมาขนาดนั้น อัปเดตแนวรับให้สักนิดนึงครับสำหรับนักทุนมือใหม่นะครับ4ไม้ครับถ้าคนมีไม้เยอะนะครับเข้าไปเลย4ไม้นะครับ ไม่รู้จะลงมาถึงหรือเปล่านะ985นะครับ จะลงมาชน10 week พอดีครับ985แล้วก็ประมาณ870นะครับ ช่วงนี้ก็รอยากสำหรับ Netflix นะครับ 1,200 ครับ ตื้นสุดเตียงสุดนะครับ 1,200 11 1,115 ถึง 1,120 985 และ 870 ครับ 4 ไม้ครับ เพื่อนๆนักลงทุนก็ เลือกเอาว่าจะเข้าราคาไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าทุกๆ 4 ไม้นะครับ เราอาจจะรอไม่เอา 1,200 เราอาจจะมารอที่ 1,115 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นักลงทุนเลยนะครับ แล้วแต่สไตล์การ เก็บแล้วก็เกินเงินสดของเราด้วยนะครับ นี่คือแนวรับของ Netflix นะครับ โอเคครับ ก็การที่ Netflix ครับกล้าไม่รายงานจำนวนสมาชิกอีกต่อไปนะครับ อาจดูเหมือนว่าความเสี่ยงในสายตานักลงทุนสายเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบริษัทกำลังย้ายสนามแข่งจากการวัดจำนวนมาเป็นการวัดคุณภาพของรายได้แทนนะครับ เมื่อก่อนครับนักลงทุนมองแค่สมาชิกเพิ่มขึ้นกี่ล้านคนนะครับ แต่วันนี้ครับพอร์ตของ Netflix กลายเป็นรายได้ต่อสมาชิกเพิ่มขึ้นจากการเลือกแผนที่แพงขึ้น รายได้จากโฆษณาที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยไม่ต้องกังวลสมาชิกเลยนะครับ การมีส่วนร่วมที่ยั่งยืนจากรายการสด เกม และคอนเทนต์ระดับโลก นี่คือบทเรียนสำคัญจากการสร้างระบบที่แข็งแกร่งกว่าตัวเลขชั่วคราว ฝ่ายบริหารของ Netflix ไม่ได้พูดถึงการปั่นตัวเลขให้ดีนะครับ แต่กลับเน้นการลงทุนในสิ่งที่วัดผลได้ในระยะยาว เช่น โครงสร้างเทคโนโลยีโฆษณาของตัวเอง ความร่วมมือเชิงลึกในตลาดท้องถิ่น การควบคุมนะครับ คุ้มค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างมีนัยสำคัญ หลายบริษัทใน Wall Street อาจพุ่งแรงจากกระแส แต่ Netflix ครับแสดงให้เห็นว่าการเติบโตอย่างยั่งยืนต้องมาจากรากฐานที่มั่นคงจริงๆ ถ้าคุณนะครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ คือคนที่กำลังมองหาหุ้นที่ไม่ใช่แค่ขึ้นตามข่าว แต่ มีแกนกลางธุรกิจที่ขยายตัวนะครับอย่างต่อเนื่อง Netflix วันนี้ครับอาจเป็น ตัวอย่างที่น่าสนใจมากกว่าที่หลายๆคนเคยคิดไว้นะครับผม ฝากคำถามไว้คิดต่อสักนิดนึงครับ ถ้า Netflix ครับกำลังสร้างโครงสร้างรายได้จากโฆษณา เกม รายการสด ได้ครบวงจรในปีนี้ครับ แล้วอนาคตของ Netflix จะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ แอปดูหนังอยู่หรือเปล่านะครับผมก็หรือเรากำลังจะเห็นจุดเริ่มต้นของดิสนีย์ยุคดิจิทัลที่ไม่มีสวนสนุก แต่มีสมาชิกทั่วโลกแทนนะครับ ก็ฝากไว้คิดต่อสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบ การอัปเดตข่าวสารไตรมาสแบบนี้นะครับหรือการวิเคราะห์เจาะลึกพร้อมแนวคิดพร้อมอะไรที่เพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ที่ช่วยให้ ในการตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราไว้นะครับ เราจะมาอัปเดตให้ทุกๆวันแบบนี้นะครับ ทุกๆไตรมาสทุกๆข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ผมก็ขอให้พอร์ตเพื่อนๆครับเขียวๆนะครับจูมกัน ทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ใครก็บอกว่ามันเสี่ยงจะลองทำไปทำไมเพื่อนก็บอกว่าระวังจะล้มจนหมดใจพ่อแม่เตือนว่าให้ระวังอาจต้องล้มทั้งยืน แต่ฉันมองเห็นทางที่เลือกมันไม่ใช่แค่ฝืน ยอมเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างกลับมาหยุดเที่ยวหยุดเล่นกับเงินเอาไว้ค่อยๆเดินก้าวไปอาจไม่มีใครเข้าใจวันนี้ไม่เป็นไรเพราะชีวิตต้องเสี่ยงหากจะเปลี่ยนให้ดีกว่านี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกลงทุนเพื่อชีวิตที่ไม่ต้องรอใครช่วยดูแลอยากไปก็ยังยืนไว้ไม่เป็นภาระใครต่อใคร ให้ดอกเบี้ยทุกวันค่อยๆงอกงามมีชีวิตที่หวังมีวันที่แสนสดใส ทุกความเสี่ยงคือรางวัลให้ฉันกล้าลงทุน เรื่องเราห่างหายไปแต่เราไม่เสียใจเพราะฉันใช้เวลาติดตามทุกข่าวสารไปค่ำคืนที่โดดเดี่ยววันนี้สักวันมันต้องคุ้มค่าเพราะไม่ต้องขอเงินใครในวันที่ฉันแก่ไปเริ่มเร็วยิ่งมีโอกาสดีปลูกต้นไม้การลงทุนให้โตขึ้นทุกปีให้ดอกผลทบต้นให้ฉันมีเสรีไม่เป็นภาระใครในวันที่ฉันแก่ลง นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกลงทุนเพื่อชีวิตที่ไม่ต้องรอใครช่วยดูแลแก่ไปก็ยังยืนไว้ไม่เป็นภาระใครต่อใคร ให้ดอกเบี้ยทุกวันค่อยๆงอกงามมีชีวิตที่หวังมีวันที่แสนสดใส ทุกความเสี่ยงคือรางวัลให้ฉันกล้าลงทุน นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่เธอเชื่อมั่นโลกจะรดเล่นเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ให้การลงทุนเป็นความหวังไม่ใช่แค่ความฝัน Apple and Amazon dreams we chase. Microsoft and Tesla setting the pace. Alphabet, Meta, we aim for high. Netflix, AMD, let's touch the sky. อาจเหนื่อยน้อยอาจล้มแต่ไม่กลัวสู้สุดหัวใจจนวันนั้นต้องมาถึง ทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไป ฉันเชื่อว่ามันต้องมีความหมาย วันข้างหน้าที่ฉันเคยฝันไว้คืออีกสภาพที่ฉันเลือกเอง Starbucks and Coca-Cola feeling alright. Adobe and Pfizer, future looks bright. Visa, Mastercard paving the way. JPM Morgan, steady growth every day. นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่กล้าเดินไปจะกี่ล้มกี่ครั้งจะลุกขึ้นมาเพราะการลงทุนคือชีวิตที่ฉันเลือกเองถึงใครว่าเสียไปเท่าไรฉันก็จะเดินต่อไปเพื่อชีวิตที่ดีกว่านี้ นี่คือทางรอดของฉันเอง